ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียขณะนี้เกิดเพลิง ลุกไหม้เผาผลาญสายพานลำเลียงถ่านหินที่เกาะ Sakhalin ดูมันว่า รัสเซียจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะตั้งแต่ก่อสงครามมาเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดเพลิงไหม้เดี๋ยวก็โน่นนั่นนี่หลายที่นะ ปูตินไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะไม่รู้ว่าเกิดจาก มีมนุษย์ตั้งใจไปเผาหรือว่าคุณภาพของสายพานลำเลียงมันชำรุด คือตอนนี้นะ ไม่มีใครค้าขายด้วย เวลาจะไปซื้ออุปกรณ์มาซ่อมเนี่ย ใครอ่ะมันอยากจะจ่ายเงินส่วนตัวใช่ไหมมันก็ต้องเบิกเอาเงินของปูติน เบิกงบประมาณจากรัฐบาลมาจ่าย ไอ้คนที่ทำงานที่สายพานลำเลียงถ่านหินที่เกาะ Sakhalin นะ จะให้เขาออกเงินเอง เขาก็ไม่ออกอ่ะเขาก็ต้องเบิกงบประมาณจากปูตินอย่างเดียวปูตินก็ไม่มีตังค์จ่าย ก่อสงครามมานานๆงบประมาณมันก็ลดลงนะขายของก็ไม่ได้ขายน้ำมันก็ไม่ได้ขายถ่านหินก็ไม่ได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศ ไปดูเกาะ Sakhalin ทิศเหนือของประเทศญี่ปุ่นคือตะวันออกไกลสถานที่เกิดเหตุ มันเป็นสายพานลำเลียงถ่านหิน มันเกิดเพลิงลุกไหม้ทางยาวประมาณ200 เมตร พี่ขอถามหน่อย ตั้งแต่ก่อสงครามมาเนี่ย ภูมิใจเรื่องอะไรมากที่สุด?